และตอนนี้เราก็อยู่กันบนเกาะลอยฟ้าโคกกระโดน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วมั้ง
อ้าวเหรอเออถ้าอย่างนั้นเราอยู่บนเกาะโคกอีดอยดอยดอย
อ่ะอันนี้ไม่ใช่ใหญ่เลย
ทำถ้าอย่างนั้นเราอยู่บนเกาะลอยฟ้าบียอน
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่
ถูกแล้ว
อ้าวเหรอ
<laughs> เป็นอะไรมากปะเนี่ย สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft Skyblock Beyond ในตอนที่หนึ่งกันนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เราจะเอาชีวิตรอดกันยังไงนะ ถ้าอย่างนั้นเราลองไป craft ของกันเลยจ้า เฮ้อพี่เคนหลบไปหน่อยดิใครอย่าไปหน่อย
อ่ะก็ต้นไม้มีอยู่ต้นเดียวจะให้หลบไปทางไหนเนี่ย
จะมายืนเบียดเขาทำไมเนี่ย ขึ้นมายืนบนพุ่มไม้ก่อนเร็ว
ไหนไหนทางนี้เหรอโอ้ยอย่าตีพี่เคนตกไม่ตายนะ
เฮ้ยเอ้ยนิวลันยังก็สำหรับ map ของ Skyblock นะคะ One Block ที่เราเพิ่งเล่นไปเนี่ย เจ้า One Block นะคะ map เนี้ยรู้สึกว่ามันจะ bug bug นะคะ ซื้อคนแคระแล้วมันก็แบบว่า spawn ไม่ได้เนาะ เราเลยลองย้ายมาเล่น map เกาะลอยฟ้า Beyond แทนนะคะ เอาล่ะ ขอเวลาทุบไม้ก่อนนะ โอเคค่ะ เราจะต้องแปลสภาพไม้ทำกล่อง craft กันก่อนเนาะ รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้อง craft กล่อง craft นะคะ หลายแบบเลยเนาะ ตอนนี้ค่ะเราต้องทำตาม advancement นะคะ เอาล่ะ ได้กล่อง craft มาสองแบบแล้วค่ะ เราก็จะทำสลับก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องการพื้นที่เพิ่มเติมนะคะ ไม่งั้นพี่เคนจะตกลงไปได้นะ
เดี๋ยวเข้าอ้อมอุ้ยพวกใบไม้นี่มันจะหายไปหมดแล้วเนี่ย
เออเราต้องการพุ่มไม้ด้วยเนาะ เอ้ย เดี๋ยวกันนะกำลังเร่งมืออยู่
โอ้ยเล่นก่อนเล่นก่อนลงตรงนี้แล้วกันนะ
เราต้องการ sapling กับพุ่มไม้
เฮ้ย โอ้ยนึกว่าจะตายซะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่เคนใจเย็นใจเย็น <laughs> โอเคค่ะ ได้ stick มาละ เราก็จะ craft ตะขอกันนะคะ เราต้อง craft ในกล่องของ Sky Crafter เนาะ
ฮะเอามาไม้จิ้มฟันมาทำไม
เฮ้ยตะขอ ตะขอนี่ของดีนะ
ฮะทำไมต้องใช้ตะขออ่ะ
เอ้า เผื่อแบบว่าโชคดีอ่ะ มันอาจจะเกี่ยวได้พวกหนอนไหมอ่ะ หรือว่าหนอนใบชาเขียวมาก็ได้
ฮะรถด่วนอืมมาทอดกินได้ปะ
แต่เขาบอกว่ามัน drop ยากมากเลยนะ
อือหือแล้วประกันในดวงเราสองคนเนี่ยบวกกันนะอดแน่นอน
เขาบอกเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยนะ ที่มันจะ drop หนอนมาให้เราอ่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องใช้กี่ต้นนะ กว่ามันจะ drop หนอนมาให้เราเนี่ย โอเค ตอนนี้ยังไม่เจอเลยเนาะ แต่ว่าได้ sapling มาแล้ว แล้วรอดตายแล้วพี่เคน
อุ้ยได้มาตั้งอันนึงเนี่ย <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วเนี่ย
<laughs> อันน่าวัดดวงวัดดวงเสี่ยงดวงดูเผื่อว่าจะโชคดีนะ อ่ะโอเคปลูกต้นไม้แล้ว แต่ว่าต้องขยายพื้นที่หน่อยนะ รู้สึกว่าพื้นที่ไม่พอนะ
เอากว้างๆหน่อยกว้างๆหน่อยอุ้ยแค่เดินก็จะตกแล้วเนี่ย
หมดแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เรามี bone block เนาะ เราก็จะ craft เป็น bone meal นะคะ เอาละฟึบนี่ แบบนี้เขาก็จะให้มานะคะ ถ้าเราสามารถ craft กล่อง craft ที่เป็นกล่อง craft Sky Crafter มาได้นะคะ เขาก็จะให้กระดาษแล้วก็ให้ bone meal เรามาเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราต้องการหนอนไหม เราจะโชคดีไหมนะวันนี้
ทุบเลยทุบเลย
โอเค ขอเวลาทุบก่อนนะ เฮ้ยพี่เคนอีกสักพักเราต้องหิวแน่ๆเลยอะ
อุ้ยน่าดีจะกินอะไรเนี่ย
เพราะว่า หนึ่งจุดสิบหกอะมันจะหิวไวไง
แอปเปิลยังไม่ได้สักลูกนะ
อันน่าแอปเปิลมัน drop ยากอยู่ โอเคค่ะ เราจะต้อง craft ของใน Sky Crafter กันเนาะ ฟึบนี่เราต้องการตะขอเพิ่มค่ะ ตะขอไม่พอมันพังเร็วมากเลย
<laughs> ก็มันเป็นไม้นี่นะ
โอ้ยแต่ว่าใช้เยอะน่าดูเลยอะดูดิ ยังไม่ได้ของอะไรเลยอะ
น่าดิอ้อมไม่เห็นจะได้เลยแอปเปิลสักลูกยังไม่ได้เลยเนี่ย
เหมือนทุบลมเลยอะ
โอ้มา
<laughs> ได้แต่ของเกลือพี่เคน
โอ้ยพี่เคนว่าต้องขยายพื้นที่หน่อยเนี่ยมันแคบเกินไปอะเนี่ย
ก็ดีนะ เดี๋ยวเขาต้องการ craft ไม้กันก่อน แตกไม้กันก่อนนะคะ แล้วก็ทำเป็น slab ดีกว่านะ เราต้องขยายพื้นที่ออกไปนะคะ เอาล่ะ ได้ slab มาละ เดี๋ยวเขาขยายพื้นที่ให้ โอเค จะต่อพื้นที่ออกมานิดนึงนะ แต่ว่าไม่กว้างมากเนาะ
อ่าก็ยังชั่วหน่อย
กว้างมากๆแต่เดี๋ยว monster เกิด
เดี๋ยวอ้อมมาทุบไปทุบมาวืดจนหัวพี่เคนหน้าทิ่มตกตายนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย มันจะเซขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> รับประกันเลยทีเดียว
เฮ้ย ก็อยากก้มต่ำดี โอเค มาพี่เคน มาต่อกันเลยดีกว่า
มาต้นต่อไปนี่แหละต้องได้หนอน
จะได้ปะนะ
เอาเลยทุบเลยทุบเลยอ้าโอ้ยติดหัวติดหัว
โอ้หัวติด ได้ต้นเตี้ยมาเฉยเลย
โอ้ยอ้อมช่วยด้วยจะตายแล้ว
เดี๋ยวก่อน เราต้องการตะขอ
โอ้ยเกือบไปเกือบไปอุ้ยนึกว่าจะตกไปตายไหมล่ะ
เฮ้ย พี่เคน พี่เคนต้อง craft กล่อง craft ใหม่ด้วยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวได้ได้โบนมิวเพิ่มเนาะ
มันถึงจะ drop ของมาให้เพิ่ม ใช่แล้ว เราต้องการ bone meal เพิ่ม โอเค ตอนนี้ก็ทุบๆไม้ไปก่อนนะ โอ้พี่เคนดูดิ ได้แต่ sapling มาแค่สองอันเองอะแอปเปิลก็ไม่ได้เลยอะ
ก็ยังดีนะอ้อมที่ได้มาอันนึงอะลองคิดดูถ้าไม่ได้สักอันนะเปิด map ใหม่เลยนะเจ๊งเลยนะ
อ่ะนะไม่เป็นไรหรอกนะ โอเค เกือบละ เกือบละ เกือบโชคดีละ
นั่นไง บอกแล้วดวงเกลือของเราเนี่ยอดหมด
<laughs> แล้วก็ advancement นะคะ ตอนนี้เราก็แบบว่าสามารถจะ craft กล่อง craft ใหม่แล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เราต้องทำกล่อง craft การเรียนรู้ค่ะ
อันนี้ไม้ไปพอไหมเนี่ย
พอแล้ว เราต้องไปแปลสภาพไม้ก่อน อันนี้ยังทำไม่ได้นะ โอเคค่ะ เราต้องเอา log oak นะคะ เข้าไป craft แบบนี้สี่อันนะคะ จะได้เป็น oak wood มาเนาะ เอาเข้าไป craft แบบนี้ทีค่ะ แล้วใส่กระดาษลงไปนะคะ เออ เดี๋ยวก่อน มันผิดกล่องครับ
เฮ้ยผิดกล่องวะอ้ำ
<laughs> ผิดกล่องผิดกล่อง
อันนี้อันนี้ คนละอันเล่า
ประทานโทษ ประทานโทษ
ทำไมมันต้องมีสองกล่องเนี่ย
เราต้อง craft ใน Sky Crafter อันนี้สับสนเล็กน้อย โอเคค่ะ เราได้กล่อง craft เรียนรู้มาละ มาดูดิว่าหน้าตามจะเป็นยังไงนะ
ไหนลองดูดิอุ้ยสวย
เราปลดล็อก Advancement อีกละ
โอ้โหยังกับกล่อง enchant
เฮ้ยไม่ใช่ น่าจะเป็นกล่องแลกของปะ หรือกล่องแบบว่าสามารถเอาของมาแลกได้ หรือว่า craft ของได้อ่ะ โห
อุ้ยของแปลกๆขนาดนั้นเลยอะอ้อม
เฮ้ย ของหน้าตาไม่คุ้นเลยอ่ะ
เนาะมันอะไรบ้างเนี่ย
ใครๆเครื่องจักรก็มีนะ เอ้ย เหมือนหนังกระติกเลยอ่ะ เฮ้ย อ๋อ มันมีตะขอสองแบบนี่เนาะ
อุ้ยสุดยอด
โอเค อันนี้น่าจะเป็นตะแกรงร่อนของนะ
อุ้ยนี่แหละของโปรดพี่เคนเลยพี่เคนชอบร่อนของ
เฮ้ย แต่ว่าจะร่อนของได้มันต้องมีหนอนไหมก่อนหรือว่าหนอนใบชาเขียวกันนะ
โอ้โหจะได้ไหมเนี่ยวันนี้
เพราะว่าเราต้องการ string เนี่ย มาทำตะแกรงร่อนของเนาะ
<laughs> อ้า
แต่ว่าก่อนอื่นต้องทำอันนี้ก่อนเลย บาเรียวเนี่ย ถังไม้หมักปุ๋ย
อ่ามาทำอะไรอ่ะ
เอามาทำบล็อกดินไง
โอ้จริงเหรอ
ใช่ แต่ว่าต้องมีถังไม้ก่อนนะตอนเนี้ย
เอาเลยเอาเลยงั้นเอาก่อนเลยเนาะ
เราต้อง craft ใน Sky Crafter อีกแล้วเนาะ เราจะ craft แบบนี้นะคะ ใส่บล็อกไม้ plank ลงไป แล้วก็ใส่ slab ลงไปอันนึงค่ะ เราจะได้ถังบาเรียวไม้มาเนาะ โอเค ลองวางลงนะ เอาเอาวางไว้ตรงแถวนี้ดีกว่านะคะ
อ่าเดี๋ยว <laughs> ไปวางไว้ตรงนั้น
เอาเพื่อความหวาดเสียวไง
โอ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกของยิ่งไม่น้อยอยู่
<laughs> ประหยัดพื้นที่ไง โอเค เดี๋ยวเขา craft ของกันนะ เราต้องเอาต้น oak sapling นะคะ เข้าไป craft แบบนี้ค่ะ เราจะได้เป็นเศษใบไม้มาเนาะ ซึ่งเศษใบไม้นะคะ เราต้องใช้เยอะนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราต้องปลูก sapling ต่อไป ปลูกกันต่อไปยาวๆไป
โอ้ยใช้ตั้งแปดอันเนี่ยทั้งหมดก็จะได้อ่ะจะได้ไหมเนี่ยวันนี้
ใช่ ต้องใช้ทั้งหมดแปดอันนะ แปดต้นน่ะ
เอาเลยทุบเลยทุบเลย
<laughs> ตะขอก็พังแล้วพังอีกเนี่ย
โชคดีที่บัวมิวยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดหรอกยังของพี่เคนก็มีอยู่อ่ะ
อืมเอาเลยเอาเลยยังมีอีกเยอะมีอีกเยอะ
มีอีกเยอะแล้วได้ดอนใหม่บ้างยังอ่ะ
แต่เกลือยังได้อีกเยอะ ยัง
อ๋อยังไม่ได้อีกเหรอทำไมมันเกลืออย่างเงี้ย
สู้เขาอ้อม <laughs> พี่เคมีกำลังใจให้
โอ้ยแอปเปิลได้มาลูกนึงแล้วเนี่ยดูดิ
โอ้โหทุบมาตั้งนานเพิ่งได้ลูกแรกเฮ้ยน้ำตาจะไหล
อ๋อน่าชงชานน่ะ
โอ้ยอะไรจะซึ้งขนาดนี้
<laughs> ชงชานตัวเองจังเลยตอแตะ
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้เลยอ่ะทุบมาหลายวันหลายคืนนะเนี่ย
เป็นไงบ้างอ้อมได้ครบยังอ่ะ
โอเคครบแล้วเราก็จะเอา oak sapling นะคะเข้าไป craft เพิ่มเติมค่ะเราจะได้เป็น compost paste นะคะซึ่งจะเป็นชิ้นส่วนของใบไม้เนาะเราก็เอามา craft แบบอีกทีค่ะเราก็จะได้แบบคล้ายๆกับเป็นพวกใบไม้อัดแห้งเนาะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็ปลดล็อกแล้วนะ
โอ้โหสุดยอด
แล้วก็มาหมักเป็นถังปุ๋ยด้วยค่ะโอเคเพราะว่าเรื่องการทำดินนะคะ
มันต้องอัดแน่นขนาดเลยเหรอเนี่ย
เราจะเอาบล็อกหญ้าสีเขียวนะคะเข้าไปใส่ในถังไม้แบบนี้
<laughs> ฮะจะเป็นไงอ่ะ
มันก็จะหมักปุ๋ยไงให้กลายเป็นดินให้เราค่ะเป็นดินอัดบล็อกมาให้เรานะ
สุดยอด
โอเคเราแป๊บหนึ่งโอเคได้ดินมาแล้วเฮ้ยพี่เคเราปลดล็อกได้ดินมาแล้ว
เยี่ยมไปเลยอ้อมแต่เรายังขาดอยู่อย่างนะ
หาอะไรเหรอ
หนอนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะได้หรือเปล่าอ่ะตอแตแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเราจะได้ปลูกสองต้นแล้วเดี๋ยวก็ได้นะ
<laughs> อันนะปลูกสองต้นเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลย
แต่ว่าต้องขยายพื้นที่นะพี่เคนเดี๋ยวมันร่วงไปหมดเฮ้ยที่เราทุบๆนี่มันร่วงไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยพี่กินเคยดูอยู่มันไม่ร่วงอยู่นะ
อ๋อมันไม่ร่วงแต่ไม่ได้ใช่ปะ
ใช่แล้ว <laughs> ก็มันเกลือนี่นะ
<laughs> โหมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยมากเลยนะเนี่ย
อาจจะศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ
อ๋อนัยยะขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมีก็ได้นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นัยยะปะ
ยังขาดอีกหลายศูนย์เลยนะ
นัยยะสถิติปะ <laughs> โอเคทุบกันต่อไปโอ้ยยังไม่ได้เลยอ่ะดูดิ
โอ้ไม
ที่ได้คืออะไรปะ
่ ทุบแป๊บทุบแป๊บอะไรเหรอ
บล็อกไม้อะ <laughs> เฮ้ยเขาว่าทำขวานดีกว่านะ
อ้ามีเยอะเกินไปแล้ว น่าดีตอนนี้ไม้เหลือเฟือมากเลยอ้อม
ใช่เพราะว่าตอนนี้ไม้เยอะมากเลยอะเอาไปทำขวานได้สบายเลยเดี๋ยวเขาคับขวานกันเนาะเราแปลสภาพไม้กันนะคะแล้วก็เอาไปทำ
ตอนแรกก็จะประหยัดไม้เนาะ
stick กันเนาะโอเคได้ stick มาละแล้วก็เอาไป craft แบบนี้อุ๊ยได้ขวานหน้าตาแปลกๆได้มาเป็นฟินเหรอ
ฮะขวานฟินเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้ง
ไหนลองตอกนี้ตอกแล้วจะมีความสุขไหมเนี่ยคนละฟินนะมั้ย
<laughs> อันนี้เราใส่ mod เข้าไปเพิ่มใช่ปะ
โอ้ว้าวไหนลองดีอุ้ยดีกว่ามือเยอะเบย
อ๋อยังไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นดิ
โอ้เสียใจอ่ะน้องหนอนไม่มา
ถ้าไม่ได้นะอ้อมหักเงินเดือนอ้อมไปนะวันนี้
โอ้ยไม่มีจะให้หักแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดูดิไม่ออกมาเลยสักตัวพี่เคน
สู้ๆอ้อมเดี๋ยวมันก็ออก
อืมต้นไหนนะที่มันจะมีหนอนใบชาเขียวอ่ะ
ตอนนี้แหละเนี่ยจะหมดแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงข้างบนแน่พี่เคนรับประกัน
โอ้ยอาจจะไม่มีก็ได้นะ
เอาเลยนี่ไงอีกนิดนึงจะออกแล้วจะออกแล้ว
อะไรอ่ะน้องยังไม่เกิด <laughs> ไม่ออก
อันสุดท้ายเอออดเลย <laughs> โอ้ทุบตอทิ้งดีกว่า
<laughs> มาแล้วน้องยังไม่เกิด <laughs> โอเคมาต้นต่อไปดีกว่าพี่เคน
โอ้โห อ้อมดูดิมันมันสูงขนาดนี้
เฮ้ยอาจจะมีหวังก็ได้นะดูดิเขาทำตะขอมาเพียบเลยอ่ะ
โอ้ย ต้นนี้มีสิทธิ์นะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยทุบกันยาวๆไป
โอ้ยมันสูงจังเข้าไปไงอ่ะ
พี่ต้องทำเยอะๆตะขอนะ
น่าดิ ระวังตกลงมาตายนะอ้อม
อ๋อ อีกนิดนึงโอ้ย
อุ้ยต้นนี้สุดยอด
มันต้องทุบไปเรื่อยๆใช่เปล่า
เอาเลยเอาเลยพี่เคนรับประกันเลยต้นนี้ได้ชัวร์ได้ชัวร์
โอ้ มันเป็นยังไงอะหนอนไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเหมือนที่ในถาดรถด่วนที่พี่เคนกินป่ะ
หรอมันไม่ใช่หนอนใบชาเขียวหรอ
น่าจะคล้ายๆกันอยู่นะ
แต่ต้นนี้ก็พุ่มไม้เยอะดีเหมือนกันนะ
เป็นไงบ้างอ้อม drop ยัง
อ๋อนี่มันจะเช้าหรือมันจะค่ำเนี่ยพี่เคน
กำลังจะเช้าแล้วทุบกันหลายวันหลายคืนเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้เขาเริ่มเมาแล้วเนี่ยอันนี้เราเมาจริงหรือเมาเล่นเนี่ย
เมาใบไม้อะตอนเนี้ย
<laughs> โอเคเช้าแล้วเนาะ
อุ้ย
มองเห็นชัดเจนแล้วโอเคทุบต่อไปเฮ้ยมันมีหล่นลงไปมั่งปะเนี่ย
จะได้ไหมอ้อม ไม่มีคอยดูอยู่เนี่ย
อ๋อไม่หล่นเลยเหรอ
แต่ถ้าอ้อมทำหล่นลงไปนะพี่เคนตีอ้อมตกลงไปตามเก็บเลยเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ได้ตามเก็บมันตายคาที่เลยดิดิ่งพระสุธาลงไปเลยนะโอ้ไม่มีเลยอ่ะพี่เคน
<laughs> โอ้ไม่เราเจ๊งแล้ว
อุ้ยแอปเปิ้ลได้มาตั้งหกลูกหายหิวแน่เลยอ่ะ
นี่นั่งทุบกันตั้งหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นเอ้ยแค่สิบห้านาทีเองนะตอนเนี้ย
เอายังเอายังอุ้ยเวลามันผ่านไปช้าเหมือนโกหกเลยเนี่ย
ยังไม่ได้เลย น้องยังไม่เกิดน้องไม่เกิดอันนี้ปะเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ย
จะได้แล้วอ้อมอีกนิดนึงพี่เคนรับประกันเลยต้นไทรนี้ได้แน่
โอ้ยไม่เจอไม่เจอ
นิดเดียวนิดเดียวอ้าวได้แล้วเหรอ
โอ้ ไม่ไหวแล้วไปห้องน้ำกันได้เปล่า <laughs> เออไอ้ลูกแดงๆนี่มันคือหนอนไหมปะ
ฮะอะไรแดงๆเหรอ
หรือเป็นเพราะเราใส่ mod ลงไปอ่ะ
เฮ้ยอ้อมได้อะไรแปลกๆด้วยเหรอ
อืมเออมันน่าจะเป็น mod ตัวใดตัวหนึ่งปะหรือไม่เกี่ยวนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะดิทำไมทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นน่ะดีไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนโอเคเราทำตะขอเพิ่มดีกว่าเนาะรู้สึกว่าเจ้าหนอนไหมนี่จะหายากมากเลยนะ
เฮ้ยไม่แน่นะอ้อมไอ้ลูกแดงๆเนี่ยอาจจะหายากกว่าหนอนไหมก็ได้นะแต่เราเผอิญได้ของหายากกว่ายากมากๆเลยไอ้ของที่หาง่ายกว่ามันไม่ได้
อ๋อ มีงี้ด้วยเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเขาทุบไม้ต่อละ
เอาเลยเอาเลยรับประกันต้นนี้ได้ชัวร์
น่าเกือบละเกือบละนิดนึงนิดนึง
ได้เกลือชัวร์
เอ้ยอาจจะโชคดีก็ได้นะตอนนี้ก็ทุบมาสิบกว่านาทีแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยเลยเนี่ย
ทุบเปยทุบเปย
ไลท์บอยจริงๆเลย
ส่งใจไปช่วยอยู่เนี่ย
<laughs> เฮ้ยอย่างน้อยได้ sapling ก็ดีนะต่ออายุต่ออ่ะโหแต่ว่าตอนนี้มันสูงมากเลยอ่ะและแล้วตอนนี้ค่ะเราก็ยังหาหนอนไหมไม่เจอเนาะอ่าทางทางที่ใช้ตะขอทุบเท่าไหร่นะคะก็ยังไม่ได้สักทีนะไม่เป็นไรความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็ยังอยู่ที่นั่น
อยู่ตรงนั้นแหละกองกันตรงนั้นนะ
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาทุบกันเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราไปทุบกันนอกรอบทีหลังกันดีกว่านะคะ
ทุบจนเมมคอมจะเต็มวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวไว้คราวหน้านะเดี๋ยวเราเอาหนอนใหม่มาอวด
แล้วก็วิธี craft กล่อง craft Sky Crafter นะคะเราก็จะต้องเอากล่อง craft ธรรมดาเนี่ยเข้าไป craft ต่ออีกทีเนาะพอเสร็จแล้วเราก็จะได้กล่อง Sky Crafter พร้อมกับได้ bone meal แล้วก็กระดาษมาพร้อมกันด้วยนะคะก็โอเคค่ะเราก็เล่นเกม Minecraft Skyblock Beyond ในตอนที่หนึ่งไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าใครชอบเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย